สวัสดีครับ
บแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็ชื่อหมิงนะครับก็ Lovely Smile Tour นะครับผม
อยากทราบว่าร่วมงานกับทางเบสเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ร่วมตั้งแต่แรกๆของเบสเลยครับก็สิบสองปีแล้วครับผม
ปกติแล้วส่งเส้นทางไหนให้กับเบสบ้างครับ
จริงๆอ่ะส่งหลายๆเส้นทางเลยแต่ที่ขายดีที่ส่งให้เบสก็เป็นเวียดนามนะครับเป็นญี่ปุ่นเป็นจีนครับผม
feedback ลูกค้าครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ feedback ลูกค้าที่ไปกับเบสเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการบริการนะครับที่ว่าลูกค้าประทับใจแล้วก็เป็นเรื่องของไกด์ทัวร์ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปให้นะครับดูแลนะครับดูแลมากกว่าแค่เป็นหัวหน้าทัวร์ด้วยซ้ำนะครับ
สิบสอง ปีที่อยู่ร่วมกันมาอยากทราบว่าอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเป็น
ครับ
partner ซึ่งกันและกันครับ
อันดับหนึ่งเลยต้องเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือก่อนเนาะเพราะว่าเราอะส่งลูกค้าเราไปให้เบสนะครับเราแล้วเบสดูแลต่อถ้าบริษัทไม่ไม่น่าไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าส่งครับก็เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับเราก็เป็นความมั่นใจว่าส่งให้เบสแล้วไม่เทแน่นอนนะครับได้เที่ยวกันจริงๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าประทับใจก็คือเรื่องของการบริการที่ว่าจะใส่ใจเป็นพิเศษลูกค้าก็ชมเยอะครับผม
และช่วงนี้ครับมีเส้นทางไหนแนะนำบ้างครับ
ครับ เข้าหน้าไฮแล้วเนาะเราก็จะไปเที่ยวกันนะช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับก็หลักๆก็มีญี่ปุ่นนะครับยังขายดีสม่ำเสมอเลยนะครับผมแล้วก็เป็นทางจีนนะครับผมแล้วก็เวียดนาม
ฮะ ครับ ท้ายนี้ครับ
ครับผม
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ก็ถ้าใครอยากสนใจจองทัวร์นะครับผมหรือว่าไม่ต้องจองก็ได้มาสอบถามกันนะครับก็ติดต่อมาที่ Lovely Smile Tour ได้นะครับ
แล้วมาปิดท้ายด้วยสโลแกนหน่อยครับ
เที่ยวแบบมั่นใจนะครับก็อยากให้ไปกับ Lovely Smile Tour นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็เที่ยวกับทัวร์ชัวร์กับเบสครับ
ครับ